สภาพรถกระบะโฟร์วีลที่หัวทิ่มตะแคงข้างอยู่ในลำห้วย ผมต้องกระแทกประตูรถออกมา ตะกายขึ้นฝั่งก่อนน้ำจะท่วมมิดทั้งคัน เหนื่อยแทบขาดใจ เหตุการณ์ก่อนหน้านี้พวกเรานำมาโดยพี่อำนาจเป็นคนขับรถ ผมเล็ก อ่ำ และโบวะ พรานนำทางชาวกะเหรี่ยง วันหยุดยาวทั้งทีได้ตกลงกันมาเที่ยวป่าในอุทยานแห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรี ผมจำได้ ขากลับรถวิ่งด้วยความเร็ว เพราะเกรงฝนตก น้ำป่าตัดทางจะเป็นการยากลำบาก พอพ้นโค้ง พี่อำนาจร้องลั่น แล้วหักพวงมาลัย ผมก็ทันเห็นว่ามีคนวิ่งตัดหน้ารถ จนเสียหลักพุ่งตกลงไปในท้องห้วย ไอ้อ่ำแทบจะว่ายน้ำ พี่อำนาจไต่ตามขึ้นมาผมหายใจดังแรงอย่างโล่งอก ร้องถามเป็นอะไรมากไหม สองคนไม่ตอบ เอามือกุมท้ายทอย ไม่มองหน้า พี่อำนาจเอาแต่บ่นออดแอด ว่าไม่น่าไม่น่าเลย ก่อนหน้าไปร้องท้าทาย เจ้าป่าเจ้าเขา ให้ออกมาเผชิญหน้า ทั้งที่พรานก็ห้ามแล้ว ยังไม่ทันจะข้ามออกจากป่า ก็โดนดีเข้าจนได้ เจตนาพวกเรามาเที่ยวป่าชมน้ำตกลำธารแมกไม้ ที่ถือปืนมาด้วยเพื่อป้องกันตัวกรณีเจอช้างป่า มาเจอหมีขอเป็นเป้าอย่างดี พรานห้ามยิงแล้วก็ไม่ฟัง เสียงปืนสถานไปทั้งดง หมีขอเหยื่อกระสุนตกลงมาจากต้นไม้แดดิ้น พรานบอกว่าร้องบอกไม่น่าไม่น่าเลย มองไปที่ศาลเจ้าที่ตั้งอยู่ในอาณาบริเวณเดียวกันพี่อำนาจหัวเราะเห็นเป็นเรื่องงมงาย แล้วยังร้องท้าทายให้ปรากฏตัวออกมาตัวเป็นๆ บัดนี้เจ้าตัวเอามือกุมท้ายทอย รู้สึกเจ็บขัดยอกทั้งตัว แม้เกิดอุบัติภัย ทั้งสามชีวิตยังรอดมาได้ ขาดไปก็แต่พรานนำทางชาวกะเหรี่ยง ที่พวกเราร้องเรียกหา ไม่มีเสียงขานตอบ โบวะนั่งอยู่ท้ายกระบะรถน่ากลัวจะกระเด็นไปไกล พี่อำนาจพูด พวกเราเลยเร่งตามหา ขอบห้วยรกมาก ไหนจะน้ำไหลแรง น่ากลัวคนจะไหลไปตามน้ำ ข้างบนเป็นพื้นดินนิ่ม ภายหลังฝนตก มีรอยล้อรถครูดกับดินเป็นทางยาว รอบด้านแถวนี้ล้วนเป็นป่า ห่างไกลจากชุมชน โชคดีที่ยังมีสัญญาณโทรศัพท์ให้โทรตามคนรู้จักให้มาช่วย พวกเขารับปากจะมา แต่หนทางมาถึงยากลำบาก เราคงต้องหาที่พักค้างคืนในป่า ดวงตะวันอ่อนแสงลง ลอยต่ำเลียดสันดอยสูง นกป่ากลับจากออกหากินคืนสู่รัง ท้องฟ้าที่เคยสดใส กลับมัวหม่นลงทุกที ในช่วงเวลาโพล้เพล้ แต่ยังไม่ทันมืดค่ำในทันที หากยังมองเห็นหนทางเดิน ผมอยู่นี่ เสียงกูตอบมาจากด้านหลัง ผมสาบานได้ ตอนนั้นตกใจเหมือนเห็นผี ที่จะอยู่โบวะมายืนอยู่บนหนทาง ในสภาพยืนนิ่งไม่ไหวติง ที่ยืนอยู่ตรงนั้นเป็นอุโมงค์ป่าไผ่ ทำให้ค่อนข้างมืด มองเห็นใบหน้าไม่ชัด เห็นเพียงร่างผอมไหลบาง แต่แกร่งเกร็ง ไม่ทันร้องซักถาม พรานหันหลังเดินนำหน้า อันเป็นภาพคุ้นตามาตลอดทั้งวัน ดูเหมือนแต่ละคนจะเจ็บจนซึม พูดน้อยลง ในป่าเงียบสนิท ลมพัดมาที ต้นไผ่ในกอดังเอียดอาร์ต แล้วความเงียบก็ถูกทำลายลง ด้วยเสียงนกกระปูดดัง เสียงเย็นเยือก ผมมองหาต้นเสียง เห็นนกตัวหนึ่งบินโฉบผ่านต้นเพกา ที่ออกฝักห้อยตรงเตงยามต้องลม มันร่อนลงบนพื้น ใช่เลยมันนั่นเอง เจ้าของเสียงดังปูดปูด เมื่อเห็นคนแทนที่จะบินหนีเหมือนนกชนิดอื่น แต่กลับวิ่งหัวซุกหัวซุน เข้าซ่อนเร้นอยู่ในพุ่มไม้รกใกล้ๆบริเวณนั้น ผมพยักหน้าให้เสียงดังขึ้นบ้าง กับพรรคพวกให้เดินตามโบวะไป ข้างหน้านี้ไม่ไกล มีสำนักสงฆ์ คงต้องขอพักแรมคืนไปก่อน ไม่เกินพรุ่งนี้เช้าจะมีคนตามมาช่วยกู้รถขึ้นมา สำนักสงฆ์เมื่อไปถึง สิ่งปลูกสร้างเก่าจนทรุดโทรม กุฏิจะพังมิพังแล มีต้นหญ้าขึ้นรกกับเถาวัลย์พันเลย ต้นไทรใหญ่ทิ้งใบร่วงหล่น ทับถมอยู่ในลาน ปราศจากการปัดกวาด ผมเงยหน้ามองสำรวจ บอกกับพวกพวกที่นี่คงร้างเสียแล้ว โชคยังดีที่มีศาลาคุ้มหัว พยับเมฆฝนทางทิศตะวันตกกำลังแผ่มาถึง คืนนี้ถ้าจะมีฝนตกแน่ ความมืดโรยตัวลงมาในอารามป่าแดนกันดาร โบวะหายไปในเพิงแห่งหนึ่ง ซึ่งน่าจะเป็นครัว ได้ยินเสียงดังโป๊กโป๊ก อาจจะไปหาฟืนมาก่อไฟ ผมเห็นเป็นเงาคนนั่งทำงาน แต่จนแล้วจนรอดยังไม่เห็นเปลวไฟ ผมตรงไปที่พระประธาน คุกเข่าลงมือคลำหาธูปเทียนมาจุด แล้วแสงแรกจากดวงเทียนเล็กๆกลับสว่างเรียงรองอย่างเหลือเชื่อ ทำให้เกิดความอบอุ่นใจอย่างประหลาด อีกสิ่งที่ทำให้อุ่นใจคือ หลวงพ่อวัดปากน้ำที่ห้อยคอไว้ แสงไฟทำให้เห็นกรดพระที่ถูกห้อยไว้ในพื้นที่ตอนหนึ่งของศาลา มีบาตรวาง พระท่านอาจจะไปทำธุระยังไม่กลับมาก็เป็นไปได้ ฟืนถูกก่อขึ้น ไอดินชื้นจะต้องหาไม้มีแก่นมาเป็นฟืน ในเมื่อพรรคพวกสะบักสะบอมไปตามกัน นั่งอยู่มืดๆส่งเสียงพูดคุยกันเบาๆ ผมจึงหันไปบอก ไม่ต้องห่วง พรุ่งนี้เช้าพวกเราก็มารับ คืนนี้นอนที่นี่ไปก่อน พี่อำนาจมีท่าทางเสื่องซึม มือยังไม่คลายจากต้นคอ คงจะเคล็ดจนเอี้ยวคอลำบาก พอนั่งลงพูดอยู่เรื่องเดียวที่ไปท้าทายเจ้าป่าเจ้าเขา จนขากลับมาประสบอุบัติเหตุ ผมกลับมานั่งเคียง จับหัวไหล่แกเขย่าเบาๆ พูดปลุกปลอบใจ บอกอย่าคิดมากเลย อ่ำยังเปียกโชก คล้ายเพิ่งขึ้นมาจากน้ำ เนื้อตัวสั่นเทา ทำท่าจะเป็นไข้ ผมหาเสื่อมาปูให้นอน ข้างๆกองไฟ คุณคุณออกมาเร็ว เสียงบอกว่าเรียกมาจากข้างต้นสักต้นหนึ่ง ที่อยู่ด้านนอกอาณาเขตวัดร้าง ผมร้องเรียกกลับ ไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นมืดๆให้เข้ามา โบวะมีท่าทีลังเลจะก้าวขาเข้ามา แต่แล้วก็ชะงักกลับ ก่อนจะหันหลังวิ่งหายไปในความรกชัด แล้วใครกันที่อยู่ในครัวไฟ แสงจากกองไฟสว่างโร่ก็จริง แต่รัศมีไปไม่ถึง เห็นเพียงเงาคนนั่งยองๆ เหมือนกำลังกัดกินอะไรบางอย่าง ด้วยความหิวโหย ตะกระตะกราม เสียงที่แว่วออกมาดังครอกครอก คล้ายเสียงของหมูป่ากำลังกินอาหาร ผมยุติความสงสัย เดินไปหาต้นเสียง อาศัยเปิดไฟฉายจากโทรศัพท์มือถือ อีกไม่กี่ก้าวจะถึงเพิง เห็นเงาดำคล้ายสัตว์วิ่งแล่นออกไป มันอาจจะเป็นหมูป่าที่มาหากินแถวนี้ ผมถอนหายใจอย่างโล่งอก ในป่าเงียบมาก ผมหยุดยืนนิ่ง จากนั้นพอฟังให้ดี คล้ายมีเสียงกู่ของฝูงผี จากเบากลายเป็นดังขึ้นทุกที มันคือเสียงช้างร้องนั่นเอง ไม้เล็กไม้น้อยหักล้ม แผ่นดินลั่นคึก คล้ายช้างทั้งโขลงกำลังมุ่งหน้ามาทางนี้ สำนักสงฆ์กลางป่า ผมหวังว่าคงไม่ได้ร้างเพราะภัยจากช้างป่า ในเมื่อโบวะหนีไปแล้ว คงจะเอ่ยปากปรึกษาใครไม่ได้ คงต้องพึ่งตัวเองวิ่งอ้าวไปรวมกับพรรคพวก เบื้องบนพระจันทร์ดวงโตลอยเด่น แม้ยามแสงทองส่องลงมา ศาลาโปร่งโล่งไร้ผนัง ผมเห็นเงาของพระภิกษุนั่งขัดสมาธิในกรด แน่นิ่งราวกับหุ่นปั้น ผมจะเข้าไปกราบ เพื่อขอพูดคุยด้วยเป็นอันตกใจกับเสียงช้างร้อง พอหันมาอีกทีในกรดกลับโล่ง คล้ายผมตาฝาดไปเอง จิ้งหรีดกับกบเขียดในลำห้วยแข่งเสียงกันขับขาน คล้ายป่าจะกลับมาสงบสุขอีกครั้ง ผมนิ่งอยู่ครู่โขลงช้างคงไม่ได้มุ่งหน้ามาทางนี้แล้ว เลยกลับมาดูพี่อำนาจกับอ่ำที่ต่างนอนครางฮือฮือคล้ายกำลังเพ้อไม่มีใครลุกขึ้นมาพูดคุย ปล่อยให้ผมรู้สึกโดดเดี่ยว ผมเติมฟืนไฟเสร็จก็ล้มตัวลงนอน ฟังเสียงดนตรีของป่าขับกล่อม ก่อนสติค่อยๆเลือน เนิ่นนานทีเดียวที่หลับไป ผมถูกปลุกจากเสียงดังอื้ออึง หลังคาสังกะสีที่ฝนตกกระหน่ำลงมา กองไฟไม่เหลือแม้แต่ถ่านแดง สภาพไม่ต่างจากคนตาบอด รอบตัวมันมืดมาก โชคยังดีที่มีไฟฉาย พอหันไปไม่เห็นพี่อำนาจกับอ่ำ หรือว่าทั้งสองคนหลบละอองฝนเข้าไปข้างใน เพียงครู่เดียวฝนก็ซาลง หูของผมที่นอนแนบกับพื้น คล้ายได้ยินเสียงฝีเท้าคนดัง ตึก ตึก เดินตรงไปที่ครัว หรือว่าจะเป็นพี่อำนาจ หรือไม่ก็อ่ำ คราวนี้เสียงดัง เหมือนมีคนใช้อิโต้สับกระดูก ผมไม่อาจข่มตาหลับได้อีกแล้ว ใครคนหนึ่งต้องลุกไปทำอะไรที่ครัวแน่ ผมฉายไฟเร่งรุดไปถึง ทุกย่างก้าวเหยียบใบไม้แห้งดังกรอบแกรบ ผมร้องเรียกให้เสียงไปก่อน ใคร ใครทำอะไรอยู่ตรงนั้น ร่างสันทัดผิวสองสี แม้เห็นแค่แผ่นหลัง ผมจำได้แม่นยำว่าคือไอ้อ่ำ ที่กำลังใช้มีดอิโต้สับไปที่โครงของหมีขอ พอวางมีดลงก็ใช้มือดึงขดไส้ออกมาทั้งยวง ใช้ปากเคี้ยวเสียงดังครอกครอก พอถูกแสงไฟก็หันขวับมา ดวงตาสะท้อนแสงไฟ ปากยังคาบไส้ห้อยยาวถึงอก ภาพอันน่าสยดสยองยิ่งนัก ผมต้องผงะก้าวถอยหลัง ร้องเสียงแหบแห้ง ไอ้อำ ไม่ใช่สิ เป็นใครก็ไม่รู้ เล็กช่วยพี่ด้วยโอ้ย พี่อำนาจยืนใช้สองมือกุมคอ พอปล่อยมือมันบิดไปด้านหลังดังกรอบ ดวงตาคู่นั้นเบิกโพรงเหลือกลาน อันน่าจะเป็นสภาพสุดท้ายก่อนตาย ผมร้องละล่ำละลักพี่อำนาจตายแล้ว ประกายไฟวูบอันร้อนเผามาจากด้านหลัง กระสุนปะทะร่างของอมนุษย์หนึ่งในสองผงะหงายหลัง ก่อนที่สติของผมจะดับวูบจากความตกใจกลัวสุดขีด ผมงัวเงียตื่นขึ้นมาคล้ายหลับฝันร้ายไป เงียซึมทั้งที่อากาศเย็น มารู้ตัวอีกทีบนห้างที่ขัดไว้บนต้นไม้ ที่อยู่นอกอาณาเขตสำนักสงฆ์ร้าง ในความมืดรอบด้าน คล้ายเกิดความโกลาหล เสียงช้างร้องด้วยอาการขู่คำรามพ่นลมจากปลายงวงดังฟืดฟาด ไล่เหยียบย่ำสิ่งปลูกสร้างภายในสำนักสงฆ์ร้างอย่างเกรี้ยวกราดดุดัน ผีลงช้างไม่ต้องตกใจไปครับคุณเล็ก ผมยังอยู่ทั้งคน เสียงจากร่างของใครคนหนึ่งในเงามืด กำลังคาบบุหรี่ติดไฟแดง นั่งกอดเข่ามีปืนยาวพาดบ่าในลักษณะคุ้นตามาก บัว นั่นนั่นบัวตัวจริงใช่ไหม ผมครับคุณเล็ก สำเนียงห้วนสั้นฟังดูซื่อๆของบัว บอกเป็นคนนำผมขึ้นมาบนนี้ ไฟฉายในมือของผมแทบทำตก ดวงตาข้างหนึ่งของบัวบวมเป่ง เหนือตัวเป็นแผลยับ เขียวช้ำจนน่ากลัว ผมกลืนน้ำลายดังอึก พยายามเปล่งเสียงถามไปถึงพี่อำนาจกับอำ ไม่มีคนอยู่ข้างล่างแล้วครับแถวนี้มีแต่เราที่เป็นคน ผมมองตามลงไป ขนบนแขนลุกชัน บนคอช้างมีเงาดำคล้ายคน ดวงตาแดงราวกับถ่านไฟ วาดแขนชี้นิ้วสั่งการให้ช้างทุกตัวหันมาที่คนบนต้นไม้ เป้าหมายอยู่บนนี้ โบวะโอมอ่านคาถาอย่างฟังไม่ได้สับแนบแก้มกับคอปืนเล็งไปที่ร่างวิปริตนั้น แล้วเหนี่ยวไกดังเปี้ยง มันหายวับไป ช้างตัวนั้นก็หันหลังวิ่งหายไปในความมืด ผมร้อนใจมากเป็นห่วงพี่อำนาจกับอ่ำโบว่าสายหน้าแช่มช้า น้ำเสียงเยือกเย็น ช่วยไม่ได้จริงๆแล้วก็เริ่มลำดับเรื่องราวให้ฟัง เขาโดดลงจากรถได้ทันแต่ก็สลบไป พอได้สติก็เห็นผมเดินมุ่งหน้าไปที่สำนักสงฆ์ร้างแต่เพียงคนเดียว จะร้องเรียกแต่ก็กระดิกตัวไม่ได้พอฟื้นตัวจึงรีบตามมา สำนักสงฆ์แห่งนี้เคยมีช้างป่าเหยียบพระจนมรณภาพ โบวะได้ยินเสียงช้างทั้งโขลงเห็นท่าไม่ดีเลยรีบขึ้นมาขัดห้างบนต้นไม้ไว้ก่อน ไม่ต้องกลัวครับ อีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะเช้าแล้ว <laughs> รุ่งเช้าสิ่งที่โบวะพูดก็เป็นจริง หน่วยกู้ภัยมาถึง ชักลากซากรถขึ้นมาจากลำห้วย ผมต้องสยดสยองอีกครั้ง ศพแช่อยู่ในน้ำทั้งคืนจนซีดขาว ถูกนำมาวางเคียงกันทั้งสองศพ โดยเฉพาะศพของพี่อำนาจที่สภาพคอหัก ดวงตาเบิกโพรงเหลือกลาน คล้ายจะมองมาทางผม ผมจำได้แล้ว ตอนรถกระแทกลงไปในท้องห้วย พี่อำนาจกอดข้อเท้าผมไว้แน่น ร้องขอให้ช่วยก่อนน้ำจะท่วมเข้ามา ผมกลัวจนขาดสติ ใช้เท้าถีบคอพี่อำนาจหลายที เพื่อสลัดมือยื้อ จนเสียงกระดูกดังกรอบ จนผมสามารถยันตัวออกมาจากรถได้อย่างหวุดหวิด ถึงตอนนี้เสียงขอความช่วยเหลือยังดังก้องอยู่ในหัวผมอยู่เลย เล็ก ช่วยพี่ด้วย โอ้ย